สวัสดีค่ะวันนี้แม่น้อยสิเฮ็ดคั้นส้มผัก คั้นหอมใส่กับกะหล่ำนะคะ ก็เอาผักอ่าผักต้นหอมเฮาเนี่ยมาแต่งมาหั่นให้ดีๆแล้วก็ตัดหัวตัดท้ายล้างให้สะอาดแล้วก็มาคั้นเอาน้ำเขียวมันออกให้หมดนะคะคั้นให้มันยุบนะคะ คั้นให้มันยุบหรือว่าบ้านเฮาคั้นให้มันยอบเนาะค่ะแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปคั้นเพื่อที่จะให้น้ำ นี่ค่ะน้ำเหม็นเขียวมันออกนะคะ กับบ่ซั้นเวลาเราไปคั้นส้มผักแล้วบ่แซ่บนะคะมันสิเหม็นเขียวแล้วก็เผ็ดบ่แซ่บนะคะ เนี่ยค่ะ คั้นเอาจนแบบออกจังซี่เลยนะคะฟองออกจังซี่เลยนะคะ แสบตาเลยล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะล้างน้ำ นะคะมันจะเป็นน้ำเขียวออกนะคะ ถามว่าเอาออกจนมันหมดกินเขียวเลยแมนบอแมนค่ะแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้คนลางคนกับเพิ่นมักอันมีกินเผ็ดๆน้ำแน่จักหน่อยเพิ่นก็จะเอาประมาณนี้นะคะแต่ว่ามีหน่อยจะล้าง มีหน่อยจะ คั่นเกลือสองรอบนะคะ เกลืออีกรอบนึงค่ะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วนะคะ ยองมันก็จะห่อซักผ้าเนี่ยนะคะ ยามเวลาแต่งหอมเวลาตัดหอมอย่าตัน พี่น้องอย่าใส่ เขาเอิ้นหยังอะอย่า อย่าตัดให้มันสั่นหลายเพราะเวลาเขามาคั่นเดี๋ยวมันก็จะหั่นออกมาเดี๋ยวมันก็จะเละพอดีนะคะ เห็นบ่ตามของเมียหน่อยกำลังพอดีนะคะเดี๋ยวเราจะคั่นใส่กับผักเอ่อผักกะหล่ำนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะปั้นเอาน้ำมันออกให้หมดนะคะ ผักไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วสำหรับต้นหอมนะคะเดี๋ยวเราก็จะคั่นกะหล่ำต่อนะคะแล้วก็จะเอากะหล่ำมาเทต่อเลยนะคะ กะหล่ำก็หั่นเอาตามที่น้องต้องการนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ กดมันก่อนนะคะ ใส่เกลือค่ะ มันจะอ่อนนะคะ แต่ว่าสำหรับกะหล่ำนี่มีหน่อยสิบ่คั่นให้อันสิบ่คั่นให้มันสิบ่คั่นให้มันยอบหลายเพราะว่าแม่น้อยต้องการอ่าเวลาให้เป็นส้มผักแล้วให้มันกรอบนะคะ แม่น้อยก็จะเอาประมาณมันยุบตัวนิดนึงแค่นั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะคั่นไปจังซี่นะคะ วันนี้คลิปจะยาวแน่นะคะเพราะว่าอยากให้เห็นหมดทุกขั้นตอนนะคะ นี่ค่ะ มันเริ่มหยอบเราเห็นไหมคะ เดี๋ยวมีไปขอเปิดไฟอีกนิดนึง รู้สึกว่าไฟมันสิบ่ค่อยแจ้งนะคะยานพี่น้องเห็นบ่ค่ะ แต่ว่ากับไฟอันอ่างล้างจานก็ได้ส่ำนี้นะคะ ใส่เกลือลงไปอีกรอบนึงค่ะ ไม่ต้องย่านมันเข้มนะคะพอเดี๋ยวห้องจะล้างมันออกแล้วนะคะจังปรุงเครื่องใหม่นะคะ ใส่เกลือเพื่อที่จะช่วยให้คั้นง่ายขึ้นเห็นไหมคะ เนี่ย มันนี่ก็สิได้ออก ก็สิมากหลายเติบ เฮ็ดเพื่อหมู่นำเนาะค่ะ ง่ายๆเลยเห็นบ่ อ่อนแล้วค่ะ แต่แม่น้อยสิบ่เอาแบบอ่อนหลายนะคะ เอาให้มันกรอบจักหน่อยนำนะคะ พอแล้วค่ะแม่น้อยก็จะล้าง ล็อกกะหล่ำเขาก็จะนิ่มลงเห็นไหมคะ กะหล่ำเริ่มนิ่มแล้ว อีกรอบนึงรอบสุดท้ายนะคะ จ้าเสร็จแล้วบัดเขาก็จะล้างนะคะล้างเกลือแล้วก็ ล้างเกลือแล้วก็เอาไปผสมกันในอ่างเดี๋ยวแม่น้อยขอเวลาล้างแล้วเอาขึ้นใส่อ่างก่อนนะคะใส่กะละมังก่อนนะคะ ค่ะหลังจากเราได้ผัก มาเรียบร้อยแล้วเนาะเฮ็ดมาแล้วเรียบร้อยเราก็จะปรุงเครื่องเขาเลยนะคะปรุงเครื่องเขาก็บ่มีหยังหลายในส่วนละสูตรเทคนิคของแม่น้อยก็จะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะเพื่อเวลาใส่นิดเดียวนะคะใส่ซ้ำนี่แล้วที่เหลือก็ใส่เป็นเกลือนะคะ เพื่อเวลาที่ว่าส้มผักเข้ามาอ่าเป็นแล้วมันสิบ่จืดอ่ามันสิบ่จืดแล้วมันสิบ่มันสมแจ้งแรงนะคะมันจะออกรสชาติอืมจังได๋ล่ะ รสชาติกลมกล่อมน่ะนะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสนะคะ มีน้ำตาลนิดน้ำตาลนิดนึงแล้วก็เกลือนะคะแล้วก็ผงชูรสนะคะ คลุกเข้าให้เข้ากันนะคะเพราะว่าผักเขาคั่นได้ที่แล้วนะคะ ส่วนเทคนิคของมีหน่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่นะคะมีหน่อยจะต้มเอาน้ำเข่านะคะเพราะว่าเฮาบ่มีข้าวมาเนาะค่ะบ่มีน้ำข้าวมามีหน่อยก็สิต้มหุงข้าวนั่นแหละค่ะหุงข้าวแบบบ่เซ็ตน้ำนะคะ หุงข้าวแล้วก็พอมันเดือดพอข้าวเริ่มสิสุกแล้วมีหน่อยจะใส่น้ำไปหลายกว่าแล้วก็ ต้มเอาน้ำข้าวนะคะเอาง่ายๆว่าพี่น้องไปหาเอาน้ำข้าวมาโหลดนะคะถ้าบ่มีน้ำข้าวมากับมีในเทคนิคของมีหน่อยใส่น้ำ น้ำต้มข้าวนะคะ น้ำที่เฮาต้มข้าวนะคะเอาน้ำมันนะคะมามาใส่นะคะเขาก็จะคั่นไปผสมไปนะคะและขั้นตอนนี้บ่ต้องเสียแห้งหยังมากมายนะคะเพราะว่าเฮาคั่น ได้ได้ที่แล้วนะคะก็จะซิมนะคะ น้ำตาลเห็ดนะคะ อย่าให้เข้มหลาย เพราะว่าถ้าเข้มหลายมันสิผสมให้นะคะ ถ้าเขาใส่ผักกาดอ่าถ้าเขาใส่ผักกะหล่ำเนี่ย ก็สิใส่เกลือลงไปเพิ่มจักหน่อยเพราะว่ากะหล่ำเนี่ยมันจืดเนาะค่ะ เดี๋ยวมันเป็นมากแล้วมันสิสมอย่างเดียวมันก็สิบ่มีความนัวก็สิบ่แซ่บนะคะที่มีหน่อยใส่น้ำอ่าน้ำตาลเข้าไปนิดเดียวนะคะเพื่อกลมกล่อมนะคะ อืม ชิมแล้วนะคะ รู้สึกว่าจืดไปนิดนึง ค่ะ ถ้ามันเข้มมันสิบ่เป็นนะคะส้มผักนะ บอกไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะแม่น้อยก็จะใส่น้ำมาเขาเออน้ำ น้ำข้าวต้มนะคะน้ำที่เราต้มเขาเนี่ยค่ะเห็นว่ามีเขาอยู่ มีเขาน้ำนะคะหรือว่าพี่น้องจะเอาข้าวสารใส่นิดนึงแล้วก็ต้มเป็นน้ำนะคะก็ได้คือกันนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นข้าวที่มันสุกนะคะเห็นว่ามันมาน้ำน้ำ น้ำน้ำต้มข้าวนะคะนี่ก็เสร็จแล้วค่ะ คนให้มันเข้ากันนะคะเห็นบ่คะอ่อนอัวรัวสีน่ากินบ่คะจากนั้นเราก็จะใส่กระป๋องเขานะเดี๋ยวซีอีกทีนึงก่อน เพราะว่า ถ้าใส่เกลือเนี่ย พอจะนำมาเขาอันน้ำก่อนมาเขาโอ้จะมันบอกผิดพอจะใส่น้ำมาเขารู้สึกใส่น้ำนั่น น้ำต้มเขาก็ได้นะคะต้มเขาเอาแต่น้ำ ก็จะชิมเบิงมันจืดนะคะ เนี่ยก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึง เติมน้ำตาลนิดนึงเพราะว่าเติมน้ำนะคะ จ้ะ เสร็จแล้วนะคะมันก็จะเทใส่กระป๋องนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ให้มันทั่วๆนะคะ นี่คือกระป๋องที่เตรียมไว้นะคะ มันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เวลามันเป็นมากมันก็สิออกสมๆนัวๆนะคะเพราะว่ามันมี น้ำตาลน้ำนะคะมันบ่ได้สมแบบสมบ่ สมปื้นลื่นมากมันก็บ่แซ่บเนาะค่ะส้มผัก เราก็สิกดให้มันผักมันจมน้ำนะคะเห็นบ่คะ ง่ายๆนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวล้างมือแป๊บนึงนะคะ ล้างมือเพื่อที่จะ ขยับให้พี่น้องเบิ่งเห็นคักๆเนาะค่ะ เห็นบ่คะ นี่ก็คั้นส้มผักเข้าเนาะค่ะคั้นส้มกะหล่ำใส่ต้นหอมก็เสร็จสับเรียบร้อยวิธีง่ายๆนะคะเราไปเฮ็ดเบิ่งนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ